ไอเอ็มมึงลงเกมอะไรวะเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วอะมันคือเกมอะไร
แฟกพังหรือเปล่า เอ้ยหรือเกมอะไรวะ ชื่อว่าอะไร
CSO อ่ะ
อ๋ออารมณ์แบบ X Shot อะ
อ๋อ เอายังมึงไรยังเนี่ย
ไลแล้ว
ทำไมมันหน้าจอมึงมืดวะ
มานี่นี่ อ่ะมึงเห็นเกมกูปะกูพับหน้าจอไง
ไม่เห็นนะอ๋ออ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้าหายไปอีกแล้ววะ
กูพับหน้าจอพับหน้าจอ พี่อาร์มไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง อันเนี้ยอ่ะกูกดซับละขึ้นปะ
ไม่ขึ้น งงวะหรือว่ากูต้องไปทำ account อื่นวะ